ชื่อร้านทุเรียนนั่งกินนะครับนั่งทานที่ร้านได้เผื่อมันจะดังแบบลูกชิ้นยืนกินไงผมก็มีหนี้ส่วนตัวผมมีหนี้ประมาณ10 ล้านนะฮะแล้วคิดว่า 2-3 ปีแล้วน่าจะหมดหนี้ นี่ครับ ทุเรียนหมอนทองเกรดพรีเมียมใหญ่มากอ่ะเนี่ยมือผมอ่ะ ใหญ่มาก นี่ครับลูกค้าสั่งมา2 กิโลนะครับแบบกำลังกิน 2 กิโลนะครับ ผมเคยทำเกี่ยวกับทุเรียนมาอยู่แล้วใช่ไหมครับแล้วคนก็ถามถึงลอดช่องทุเรียนผมที่ผมหยุดทำไปประมาณสัก2 ปี 3 ปีที่ผ่านมาว่าเมื่อไหร่จะขายอีกอย่างเงี้ยคนอยากกินผมก็เลยคิดว่าอ้าวเดี๋ยวผมมาขายลอดช่องเส้นทุเรียนใหม่มาขายงั้นก็เลยทำเอาทุเรียนมาวางขายเลยดีกว่าอย่างเงี้ยก็เลยทำเป็นทุเรียนที่ค่อนข้างเกรดพรีเมียมนะครับแกะเนื้อชั่งกิโลขายเลยช่วงแรกที่โพสต์ไปก็คือว่าอุปสรรคมันเยอะมากอ่ะมันมีโหหลากหลายอุปสรรคเลยทุเรียนที่มันเป็นลูกๆอะครับที่เราเวลาที่เราไปซื้อมาแกะเนี่ย ทุเรียนมันสุกเร็วมากนะเวลาที่มันพอจะสุกปุ๊บมันสุกเร็วมากสุก speed เร็วเพราะฉะนั้นต้องบริหารจัดการดีๆครับแล้วก็ในช่วงแรกปัญหาเยอะตรงที่ว่าโอ้โหมันทุกอย่างประเด็งประดังไปยันรถเสียเขาทำถนนหน้าบ้านรถเข้าไม่ได้ต้องให้ขนเข้าไปทีละลูกอ่ะ ก็เอาตะกร้งตะกร้ามาเตรียมห่อมาห่อเงินก็วุ่นวายคุณรู้ไหมว่าผมซื้อทุเรียนมาโหเกือบแสนวันที่4ไม่ได้ขนตู้เลยใช่ไหมเพราะมันมีอุปสรรคโน่นอุปสรรคนี่เยอะขับรถมาเตรียมจะจัดของอ้าวรถเสียอีกยังไงเนี่ยจนกระทั่งมันจัดเสร็จคืนวันที่4จัดร้านเสร็จครับผมตอนเที่ยงคืนกว่าผมก็เลยโพสต์ไปบอกเพื่อนๆว่าผมจะเปิดร้านแล้วนะวันที่5ก็บอกว่าไม่เป็นไรถ้ามันเจออุปสรรคอะไรเราก็ค่อยแก้ไปทีละข้อทีละข้อปรากฏวันที่5ตอนประมาณ10 โมงผมกะจะเปิดร้านเที่ยงพอ10 โมงกว่าทีมงานผมก็โทรมาบอกว่าพี่ทุเรียนไม่สุกทุเรียนที่เอามายังไม่สุกแล้วมันจะขายไงอ่ะเราขายทุเรียนแต่ไม่มีทุเรียนขายเอ๊ะเปิดร้านไงวะแต่มันก็ต้องรอไงฮะทุเรียนถ้ามันไม่สุกอ่ะไปปอกมามันไม่อร่อยนึกออกปะแล้วของเราตั้งเกรดทุเรียนเป็นทุเรียนเกรดพรีเมียมอ่ะ ทุเรียนแก่จัดก็เลยต้องยอมครับในเมื่อมันเกิดขึ้นแล้วปัญหามันเกิดขึ้นแล้วมันก็ต้องยอมรับมันว่าโอเคมันไม่สุกแต่ว่ามันพอตอนค่ำๆมันก็เริ่มสุกครับมันเริ่มสุกเริ่มมีทุเรียนสุกก็ค่อยปอกมาปอกแล้วก็เนี่ยครับมาถึงวันนี้วันขายวันที่3แล้ว2 วันแรกก็ขายโอเคครับ ผมก็มีหนี้ส่วนตัวผมมีหนี้ประมาณ10 ล้านนะฮะมั่นใจมากพอสมควรเพราะว่า1มันเป็นทุเรียนที่เราคัดมาคนกินทุเรียนมีความคาดหวังในการกินทุเรียนว่าไหนๆถ้าเกิดไหนๆซื้อแล้วอ่ะตัดสินยิ่งคนอายุเยอะตัดสินใจให้กินทุเรียนทีนึงเนี่ยมันก็ต้องแลกกับเบาหวานแลกกับอะไรหลายอย่างใช่ป่ะเพราะฉะนั้นเขาต้องกินของที่ได้อร่อยอ่ะเพราะฉะนั้นเราก็เลยคัดของที่อร่อยมาให้เขากินเนี่ยฮะแล้วเชื่อมั่นว่าเขากินแล้วเขาต้องติดใจอ่ะเลยคาดหวังว่าไอ้ธุรกิจเนี้ยสมมุติมันได้กำไรเดือนละ 50,000 ถ้าเราอยากได้ 500,000 แล้วก็เปิด10 ที่ดิก็คิดประมาณนี้ฮะคิดว่ามันดีฮะเดี๋ยวคง ได้เปิดสาขาเพิ่มฝากด้วยนะครับอยู่ที่ห้างแฮปปี้แลนด์เซ็นเตอร์ชั้น1นะครับเดินเข้ามาประมาณสัก10 กว่าเมตรก็เจอบันไดเลื่อนนะครับอยู่ตรงบันไดเลื่อนชั้น1ฝากเบอร์โทรได้นะครับ 061-919-5951 ครับร้านทุเรียนนั่งกินสามารถนั่งทานที่ร้านได้ชื่อร้านทุเรียนนั่งกินนะครับนั่งทานที่ร้านได้เผื่อมันจะดังแบบลูกชิ้นยืนกินไง